ตัวบ้านเป็นตึกแถว2ชั้น นะก็ประตูเป็นสแตนเลส ตรงทางขึ้นนี่จะออกแบบไว้สำหรับผู้สูงอายุ มีราวจับให้เดินขึ้นได้นะคะเพราะบ้านนี้จะเป็นบ้านที่ผู้สูงอายุเคยอยู่ แต่ว่าไม่ได้มีใครป่วยในบ้านนะคะ พื้นชั้นหนึ่งนี้มีการ ทำพื้นไว้แล้วเป็นลายไม้นะเป็นกระเบื้องลายไม้ แล้วก็ มีตู้ที่เป็นตู้ built-in นะคะวางโชว์ได้ ตู้ก็จะมีบานเปิด นะบานเปิด นะคะแล้วก็ จะมีลิ้นชัก มีลิ้นชักอยู่เนาะ ลิ้นชักก็เปิดได้ทุกอันนะคะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางที่สามารถ วางของโชว์วางของต่างๆวางหนังสือได้ แล้วก็มีห้องเก็บของด้วย ห้องเก็บของก็ ใช้เก็บของต่างๆนะ ก็เป็นห้องใต้บันไดนะคะเป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว มีไฟด้วยนะคะในห้องเก็บของก็ จะมีไฟด้วย ทีนี้เรามาดูที่ห้องครัว ห้องครัวนี้จะมี ไฟที่ตรงห้องครัวนะเป็นห้องครัวขนาดเล็กนะคะสามารถวางเตาแก๊สตรงนี้ได้แล้วก็มี ซิงค์สำหรับทำความสะอาด นะมีเตาแล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำที่ถูกรีโนเวทแล้วเหมือนกันนะคะก็จะมีชักโครกทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็มีตุ่มให้ด้วยนะคะ เป็นตุ่มน้ำที่ สำหรับคนที่แบบว่าชอบอาบแบบใช้ขันเนาะมีฝักบัว มีสายฉีดชำระนะคะมีราวแล้วก็มีราวสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะคะ อันนี้เราปิดไฟห้องครัว ปิดไฟห้องน้ำ สังเกตว่าจะมีไฟตรงนี้ตรงนี้จะเป็นไฟ motion sensor ที่พอเราเดินผ่านไฟก็จะติด พอ เรา ไม่ได้เดินแล้วไฟก็จะดับทีนี้มาชั้นสองชั้นสองยังเป็นสภาพเดิมๆนะคะก็คือจะเป็น บันไดไม้เป็นพื้นไม้แบบโบราณเนาะ พื้นไม้นี่ก็ แข็งแรงนะคะ ถึงจะโบราณแต่ก็แข็งแรงก็ อันนี้ก็เป็นหน้าต่าง หน้าต่างนี่จะแบบ คือใหญ่มาก ถ้าเปิดหน้าต่างออกไปเนี่ย จะพบว่า ลมเข้าดีนะ บานก็อาจจะเก่าหน่อย แต่ก็จะมีลมเข้าดีนะคะ อันนี้เป็นเสียงลมเนาะ อันนี้ก็คือวิวจากหน้าต่าง ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ แล้วก็ลมดีดูจากผ้าใบนะ คือบ้านนี้จะมีกันสาดใหญ่มาก กันสาดนี้คือฝนตกต่อให้เป็นพายุนะ ก็สามารถนอนเปิดหน้าต่างได้ โดยที่ฝนไม่สาดเข้ามาในบ้านนะ ทีนี้ก็มาดู ชั้นสองนี่จะเมื่อก่อนเคยกั้นห้อง แต่ตอนนี้ก็คือตีทะลุไปแล้วนะ ยังมีแนวกั้นห้องอยู่นะคะ ชั้นสองถ้าเกิดจะเข้ามาอยู่อาจจะปรับปรุงนิดหน่อยนะ แต่ที่สำคัญเนี่ยบ้านนี้เนี่ยจะมีระเบียงด้วย ตรงนี้เนี่ยเคยเป็นที่วางหิ้งพระนะคะ ที่วางหิ้งพระ จะมีระเบียงด้วย เดี๋ยวเราไขประตูไปดูระเบียงกัน กุญแจจะเยอะหน่อยนะ อันนี้เป็นระเบียงเอาไว้ตากผ้านะคะ ก็อากาศปลอดโปร่งก็จะมองเห็นไปที่ตึก Four Seasons ด้วย ข้างหลังบ้านก็จะเห็นวิวต้นไม้ของพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ อันนี้คือหลังบ้าน อันนี้ก็คือภาพรวมนะคะของพื้นที่บ้านหลังนี้ บันไดก็จะเป็นบันไดโบราณ แต่ก็พอใช้งานได้ดีนะ แข็งแรงนะคะ